วัสดีท่านผู้ชมทั้งหลายนะอยู่ผมกาวินห้าห้ากันอีกรอบนะครับแล้ววันนี้นะครับเราจะมา react เพลงของ Kamen Rider Gavv นะครับ Got Boost นั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมมีเพื่อนของผมมาช่วย react นะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับชื่อเวหาครับ
<laughs> คนนี้นะครับเป็นเพื่อนร่วม ชื่อเวหา <laughs> เป็นเพื่อนร่วมบ้าโทคุครับผม
ครับ
คุณให้เต็มสิบคุณบ้ามาไรเดอร์คุณต้าแมนแค่ไหนครับ
อืมเจ็ดครับ
โอเค <laughs> ยังยังยังถือว่าอยู่ในขั้นปกติ ก็ไม่เป็นการเสียเวลา
อืม
ก็ไปเรียกกันเลยนะครับ ดูว่าจะทำได้ดีเหมือนเพลงเลวะที่เหลือไหมโอ้ย สามสองหนึ่งไป โลโก้โคตรปกติ
อืม
เมื่อกี้มันแปลงมัน
เนี่ยเหรอเนี่ยเหรอ เหรอหยอดได้ป่ะ
เดี๋ยวค่อยย้อน
โอเค
เออ อย่างนี้ดิ
ไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบเลย
เฮ้ยผมชอบท่อนนี้
อืม
แต่ไม่ค่อยมันเลย
ไม่รู้ทำไมแต่คือแบบตอนเขาเปิดซิปขึ้นมาแล้วคือแบบมันโผล่ขึ้นมาผมรู้สึกขัดใจ
อืม
อืม
อ๋อ มัน เออผมว่ามันคล้ายๆก็อตชาร์ดเลยนะหรือเปล่า แต่ว่ามันไม่มันเลยอะ
อืมเพลงเพลงมัน
มันแบบมันแบบไม่มันเลยสักนิดนึงอ่ะมันแบบ
เพลงมันไม่ค่อย
ชิลมาก
เออแต่รู้สึกเอ้ยเดี๋ยวไม่เอ้ยมันมีไอ้เพลงตอนท้ายด้วยมันรู้สึกว่าอันนี้ดีกว่า
แบบ อ๋อเพลงมีเพลงตอนท้ายเหรอ
เออไอหมายหมายถึงแบบเพลงแบบเออ
อ๋อ เพลง ending
เออ ตื้อตื้อตื้อเออ
อ๋อ
หมายหมายถึงแบบเนี่ยเนี่ยอันนี้รู้สึกว่า
仮面ライダーガンマ
<laughs> แต่
夢クリエーション
ไม่ได้
ไม่ใช่
ガント。
อันนี้ไม่เกี่ยว
อันนี้อันนี้ไม่ใช่ ending
มึงบ้า
ご覧のスポンサーの提供で
นะอันนี้ไม่ใช่ ending เนาะ
มึงบ้า
お送りします。
เออแต่แต่
บ้าเปล่า
เอาเป็น open
อันนี้มัน น้ำเอาไปไกลๆมันมันมาแค่เป็นโซน intro
เออใช่ใช่ฮะ
กลายเป็นว่าส่วนตัวคุณแล้ว
อ่าผมรู้สึกว่าเพลงเมื่อกี้
เมื่อกี้ดีกว่าเพลง opening
เออเมื่อกี้น่าจะดี
ตบให้เลย บ้าเปล่า แปรงฟันแปรงฟันกับลองคิดดูนะสมมติ
อ่า
เข็มขัดกาบูนะมันเป็น ซี จี ซี จี อะแล้วคนแสดงต้องแปรงฟันกับกาบูอะก็ก็ทำท่าอย่างเงี้ย แต่รู้สึกว่าเพลงนี้มันให้ มันเหมือนเพลงอนิเมะไหม ก็เหมือน <laughs> ก็อยู่เออแต่ผมผมว่ามันแบบมี
อืม
เรียกว่าไงมีองค์ประกอบหลายอย่างในท่อนเพลงนี้มันมีหลายท่อนอ่ะคือทำให้มันเหมือนแบบเพลงมันยาว กว่าหลายเพลงของไรเดอร์เยอะแต่รวมๆแล้วก็โอเค
อืม
ผมรู้สึกว่าผมโอเคผมชอบแค่ท่อนเปิดเนี่ยแหละแต่ที่เหลือผมรู้สึกว่าค่อนข้างเฉยๆแต่มีบาง มีท่อนตรงที่มัน slow down นิดนึงที่มันดีดีก็ดีเลย เต็มสิบให้เท่าไหร่ครับ
หกครับ
โอ้โห
มัน กลางมันกลางไงก็มันกลางไงมันไม่ได้แบบมันก็ดีนิดนึงมันก็คือเกินมาจากครึ่งหนึ่งหน่อย
เอ่อ สำหรับผมแล้ว ผมให้ สัก สัก สัก
ครับ
<laughs> ผมให้สัก เจ็ดจุดห้า แล้วกันนะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ไรเดอร์ที่โอเค ไม่ได้แบบตกต่ำขนาดว่า ไรเดอร์บางเรื่องที่อยู่ในรีเฮเซเรื่องที่หก เป็นไรเดอร์เรื่องที่หกเหมือนกัน
โอ้โห
เป็นเป็นเป็นเรวะเรื่องที่หกก็ ผมว่าเรื่องนี้น่าจะไปรอด
อืม
น่าจะไปรอดอยู่ ไม่ได้เหมือนกับ เซเบอร์
เออแต่เซงเวอร์เพลงเพลงเปิดเขาเพราะนะเออ
ใช่เซเบอร์เพลงเปิดโอเคแต่ว่า ก็ นะทุกคนคิดยังไงกับเพลงนี้ก็มาบอกกันได้ส่วนตัวแล้วผมคิดว่า เกือบทุกเพลง ดีกว่าเพลงนี้ ใช่ไหม
มันมันก็จริง
ผมว่าเพราะว่าเพลงตั้งแต่ละเรวะเนี่ย
อืม
เพลงเรวะแต่ละเพลงก็ไม่เบาเลยมีอะไรบ้างอ่ะเอ่อ
Realize
เออ Realize Almighty Life Devil Trust Last กับ Kimi Story ผมว่าทุกอย่าง ค่อนข้างดีกว่าเพลงนี้หรือเปล่าเพราะว่าครั้งแรกที่ผม react อ่ะผมก็จะเป็นอย่างนี้แหละผมจะไม่ค่อยชอบไปดูได้คลิปกรีดคลิปที่ดังที่สุดของผมผมไม่ชอบมันเลย <laughs> ตอนนี้แต่ตอนตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันดี แล้วก็ ใครคิดไงก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จบไปเป็นเพียงเท่านี้นะครับก็ใครอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับคอนเทนต์เกี่ยวกับกาบูมาเรื่อยๆก็บอกกันมาได้นะครับเพราะว่าปีที่แล้วผมแทบไม่ได้ทำเกี่ยวกับกระชาดเลยเพราะว่าช่วงนี้ผมหายไปนะครับแล้วก็ใครอยากเห็นหน้าท่านผู้นี้ก็ คอมเมนต์กันมา <laughs> กดไลค์กด subscribe นะครับ เฮ้ย
คลิปต่อไปจะรีวิวเข็มขัดกาบุนะครับ
ไม่มีตังค์จะซื้อก็ซื้อเอง ซื้อเองแล้วเอามาลงเพจ <laughs> ไม่มีผมว่าผมก็เตรียมแผนที่จะทำคลิปสนุกสนุกเกี่ยวกับไรเดอร์กับ เวหาคนนี้นะครับ
ครับ
อยู่เรื่อยๆก็ติดตามชมกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับบาย